ข้อที่ 5 โจทย์บอกว่าจำนวนจริง x ที่สอดคล้องกับสมการ square root 3วงเล็บ2ยกกำลัง x ลบ2แล้วก็บวกด้วย1จะมีค่าเท่ากับ1ลบ2ยกกำลัง x มีทั้งหมดกี่จำนวน ก็คือให้หาคำตอบของสมการนี้นั่นเอง อันนี้อยู่ในเรื่องไหน อยู่ในเรื่องของ อะไร อยู่ในเรื่องของ exponential ถูกปะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขยกกำลังตัวแปรอยู่ในเรื่อง exponential แต่บังเอิญว่าดันมี square root อีก ก็คือเป็นทั้ง exponential แล้วก็ผสม square root เข้าไปด้วย โดยปกติเนี่ยเวลาการแก้ปัญหาโจทย์ที่เป็น square root เนี่ยง่ายๆเลยก็คือ ยกกำลังสองสองข้างจริงปะ เราก็ทำการแก้สมการนะ อันนี้เป็น สมการ exponential อยู่ใน log ไม่ใช่อยู่ใน log อยู่ใน root ก็ ขั้นตอนแรกก็คือเราทำการแก้สมการหาค่า x ยกกำลังสอง ทั้งสองข้างถูกไหม ก็จะกลายเป็น 3 วงเล็บ2ยกกำลัง x แล้วก็ลบ2แล้วก็บวก1มีค่าเท่ากับ1ลบ 2x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้างซ้ายรูทหายไปข้างขวาก็ได้กำลังสองมาแทน ข้อควรระวังนะคือ เวลาทำโจทย์ข้อไหนก็ตามที่มันเป็นรูทเนี่ยอย่าลืมว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยลองเอาคำตอบที่ได้ไปเช็คด้วยนะ เพราะว่า มันอาจจะใช้ได้ตัวหนึ่งหรืออาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะหรืออาจจะใช้ได้หมดเลยก็ได้ เพราะงั้นอย่าลืมนะ ยกกำลังสองสองข้างเสร็จปุ๊บทำไง ข้างซ้ายกระจายเข้าไปกลายเป็น3คูณ2ยกกำลัง x ลบ6แล้วก็บวกด้วย1ข้างขวา ก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์ตัวหน้าก็คือ1ตัวหลังก็คือ2ยกกำลัง x ก็กลายเป็น หน้ากำลังสอง ลบ2คูณหน้าคูณหลัง แล้วก็บวกด้วยตัวหลังยกกำลังสอง ก็คือ 2x แล้วก็ทั้งก้อนยกกำลังสอง ก้อนซ้ายมือตัวที่รวมได้ก็จะเป็น3คูณ2กำลัง x แล้วก็ลบ6บวก1ได้5ได้ลบ5นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น1ตรงนี้ก็จะเป็น2คูณ2ยกกำลัง x แล้วก็บวกด้วย2ยกกำลัง 2x สังเกตไหมอันนี้ก็คือสมการ exponential ในรูปแบบหนึ่งที่มันจะมีตัวหนึ่งเป็นกำลัง 2x อีกตัวหนึ่งกำลัง x นั่นเอง เราก็จะแก้โดยการทำคล้ายๆเหมือนสมการพหุนาม ก็ ก่อนอื่นย้ายมาอยู่ข้างเดียวกันก่อน เราพยายามทำให้ตัวที่กำลังสูงสุดเนี่ย เป็นตัวเริ่มเพราะงั้นเราก็จะย้ายทั้งหมดเนี่ยซ้ายมือไปอยู่ขวามือให้หมด แต่ว่า เดี๋ยวเราไปเขียนทั้งหมดซ้ายมือนะ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง 2x ใช่ปะ ตรงซ้ายมือเป็น3คูณ2กำลัง x ย้ายเอาไปลบข้างขวา ถูกไหมซึ่งมันเป็นลบอยู่แล้ว แต่ว่ามี2กำลัง x เหมือนกันนะก็จะเป็นลบ2ลบอีก3ก็กลายเป็นลบ5ดูทันนะ ก็จะเป็นลบ5คูณ2ยกกำลัง x แล้วก็ย้ายลบ5เอาไปบวกฝั่งขวาก็จะกลายเป็น1บวก5ได้6ก็เป็นบวก6มีค่าเท่ากับ0บางคนเนี่ยแยกตัวประกอบแบบที่มันเป็น exponential เป็น แต่ถ้าบางคนแยกไม่เป็นใช่ไหมเราก็จะกำหนดตัวแปรแทนก็คือเราจะให้ a เนี่ยมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง x แล้วก็ a ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง 2x แทนลงไป ทำการแทนค่านะก็จะกลายเป็น a กำลัง2ลบ 5a แล้วก็บวก6มีค่าเท่ากับ0ดูง่ายขึ้นไหม ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะตรงนี้ คือ ให้จำไว้ว่าก้อนตัวเนี้ยที่มันเป็น exponential เนี่ย มันจะต้องเป็นจริงเมื่อ มากกว่า0เท่านั้นนะ หมายความว่าถ้าเราหาค่า a ออกมาแล้วเนี่ยค่า a มันเป็น0หรือน้อยกว่า0เนี่ยแปลว่า a ตัวนั้นใช้งานไม่ได้นะก็ตัดทิ้งไปเลยนะใช้เฉพาะตัวที่ มากกว่า0พอ อันนี้คือข้อควรระวังนะตรงนี้เราก็จะแค่แยกสมการเหมือนเป็น พหุนามกำลังสอง ก็ ข้างหลังเป็นเครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหมก็อะไรก็ตาม ถูกปะคูณกันได้6แล้วก็รวมกันได้ ลบ5นั่นก็คือ a ลบ2กับ a ลบ3ก็จะมีค่าเท่ากับ0ใช่ปะสุดท้ายเราก็จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับ2แล้วก็3ใช่ไหมแต่ a เราคืออะไร a เราคือ2ยกกำลัง x ก็จะมีค่าเท่ากับ2แล้วก็มีค่าเท่ากับ3จากตรงนี้ถ้าเรามองไปใช่ไหมเราจะเห็นว่า2กำลัง x เท่ากับ2เนี่ยเราหาค่า x ได้แน่ๆใช่ป่ะมันก็คือ2กำลัง x เท่ากับ2กำลัง1ก็ได้ x เท่ากับ1ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น2กำลัง x เท่ากับ3ใช่ป่ะจริงๆแล้วมันใช้งานได้ทั้งคู่นะเพราะว่ามันมากกว่า0เสร็จแล้ว2กำลัง x เท่ากับ3ใช่ไหมจะแก้หาค่า x ยังไง ก็แน่นอนว่าถ้าฐาน exponential ไม่เท่ากันเราก็ต้องใช้ log ใช่ป่ะ มันก็จะมีค่า x เท่ากับ log 3ฐาน2แต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปแทนในสมการข้างบนด้วยไงเพราะงั้นเราก็จะติดไว้อย่างนี้เลยนะ เราจะติดไว้อย่างนี้เลยนะ อย่างตรงนี้อันดับแรกเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็น2กับ3เนี่ยใช้งานได้ แล้วตอนนี้2กำลัง x มีค่าเท่ากับ2ก็เท่ากับ3แต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่า ใช้ได้ทั้งคู่หรือเปล่า เพราะงั้นหน้าที่เราก็คือทำการ เช็คคำตอบ เราจะมาทำการเช็คคำตอบกัน อันแรก ใช่ไหมอันที่1เราก็ให้ แทน2กำลัง x มีค่าเท่ากับ2ลงไปในสมการ ก็จะเป็น root 3คูณกับ2กำลัง x ใช่ไหมซึ่งก็คือ2ลบ2แล้วก็บวกด้วย1มีค่า เราจะเช็คนะว่าเท่ากันหรือเปล่า1ลบด้วย เท่าไหร่2เพราะ2กำลัง x มีเท่ากับ2เท่ากันไหม ในวงเล็บ2ลบ2ได้0ใช่ป่ะ2 0คูณ3ได้0 0บวก1ได้1รูท1ก็มีค่าเท่ากับ1แต่ฝั่งขวามือมีค่าเท่ากับลบ1นั่นคือ ไม่จริงถูกไหม เพราะงั้นอันนี้ไม่เท่า อันนี้ก็คือไม่จริง ถ้าไม่จริงก็แสดงว่า2กำลัง x เท่ากับ2มันใช้งานไม่ได้ ถูกปะก็คือไม่มีคำตอบ อันที่2แทน2กำลัง x มีค่าเท่ากับ3ลงไป ก็จะเป็นรูทของ3คูณกับ3ลบ2แล้วก็บวกด้วย1ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าเท่ากันหรือเปล่า1ลบด้วย3จริงๆแล้วเราแทบไม่ต้องคิดเลยก็ได้เพราะว่าค่าที่ถอดออกมาจาก square root เนี่ยค่าต่ำสุดที่เป็นไปได้ก็คือมันต้องเป็น0แต่ฝั่งขวามือเนี่ยดูก็รู้ว่ามันติดลบจริงปะ นั่นก็แปลว่า มันก็ไม่เท่ากันเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็คือไม่จริง เพราะงั้นจากตรงนี้ก็เลยสรุปได้ว่า ดังนั้น ใช่ไหม ค่า x ที่ได้ มัน ไม่เป็นจริงเลยสักค่า ก็คือแทนสมการแล้วไม่เป็นจริง เพราะงั้นก็เลยสรุปได้ว่า คำตอบก็คือ มี0คำตอบนั่นเอง ตอบข้อที่1อย่าพลาดนะ หลายๆคนเนี่ยพอเห็นปุ๊บ ได้ x มาแล้ว ใช่ป่ะก็ตอบไปเลยมี2ค่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วบางคนไม่ต้องทำต่อก็ได้นะบางคนทำไปเลยตอบ2ค่า แต่ถ้าเราอยากทำต่อมันก็ได้นะก็คือเป็น2กำลัง x เท่ากับ1ใช่ไหม2กำลัง1อย่างนี้2กำลัง x เท่ากับ2กำลัง1สุดท้าย x ก็จะมีค่าเท่ากับ1กับอีกอันหนึ่ง2กำลัง x เท่ากับ3เพราะงั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ log 3ฐาน2ใช่ป่ะแต่ถ้าเอาตรงนี้เข้าไปแทนมันก็จะลำบากไง เราก็เลยแทนอยู่ในรูปของตอนที่เป็น2กำลัง x เลยดูว่าแทนแล้วใช้ได้ไหมถ้าแทนแล้วมันไม่จริงอ่ะยังไงมันก็ไม่มีคำตอบอยู่ดี เห็นป่ะ ข้อนี้ ถ้าลองทำจะรู้สึกว่า ยากที่สุดเนาะใน5ข้อที่เริ่มทำมา ข้อนี้ถือว่ายาก สำหรับคนที่ไม่คล่องนะ ถ้าคนที่คล่องก็อาจจะได้แหละ โอเค ไปต่อกันที่ ข้อที่ 6 กัน